ในดวงใจได้เพลงนี้ ดึกดื่น คืนนี้เป็นคืนอ้ายสั่ง สองเฮาต้องไกลวังวังโลกนี้ดังอ้ายอยู่คนเดียว ใกล้วันวิวาห์ เอาและบ่
แม่น่ะเด้
ผมบ่ขึ้นแล้วผมสิเมื่อได้บัดนี้ หนาวเนาะเห็นไหนเนาะ
แล้วมีแต่ปิ้งปลาไปเฮ้ย
ผมอยู่กับอ้ายผมมีความสุขหลายเลย
พรุ่งนี้แล้วเจ้ากับเขา
บ่ดึกเดินกำลังหาขี้กันอยู่นี่
เดินนี่ขี้นี่
หาขี้มันนี่สามชั่วโมงยังบ่ทันได้อยู่นี่
คืนนี้เป็นดึก ดื่น คืนนี้เป็นคืนอายสัก
มันต่ำนี่มันต่ำน้อง
สองเฮาต้อง ฮะ
เอาขึ้นสูงอีก
ดึก
เออ
ดื่น
คืนนี้เป็นคืนอ้าย
คืนนี้เป็นคืนอายสั่ง
สั่ง สองเฮา ก็อ้ายขึ้นนี่แหละผมก็ยังบอกอ้ายขึ้น เอาขึ้นไม่นะขึ้นไม่เล่าเนี่ยหาคิวมันนี่หาขี้มันสามชั่วโมงเลยมันได้
อาขี้พอพอเลย
หาขี้พอพอพอแต่ขี้แล้วเนี่ย
นายจะนอกบัด มาจับคุยไอ้ไหมล่ะ
มันคือดากเรียบ ก็คือดากเรียบที่ช่วยดากแล้วพอเลย
สังเกตสังกามึงเนี่ยโอ
แสดงว่าบ่ค่อยเดาแล้วเดาบ่ได้แล้วดากแล้ว
้
เบิ่งที่ดากนิดแขนข้างนี้เรา
แขนเด้าดูบัด
ดากอุ้ยเดาดูดากแขน ไปไอ้ผมขออนุญาต